สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อตาเปิดใจ 4 ชีวิตพ่อแม่ลูกหายตัวปริศนา กรณีลูกสาวประกาศตามหานายนิรุตบุญชูอายุ 41 ปี นางสาวนฤมลเพชรบุญมีอายุ 41 ปี เด็กชายนฤเบศอายุ 42 ปี และเด็กหญิงหรินดาอายุ 7 ปี ชาวตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งทั้ง 4 คนหายออกจากบ้านในอำเภอทุ่งเสลี่ยมพร้อมรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาทะเบียนบใบไม้พอพาน 3050 สุโขทัยเป็นพาหนะในการเดินทางตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 65 จนถึงวันนี้ 21 เมษายน 65 รวมแล้ว 11 วันแต่ยังไร้วี่แววกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายจุดสุดท้ายซึ่งสามารถที่จะระบุพิกัดได้ละแวกเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวแจ้งว่าครอบครัวดังกล่าวได้ไปกู้เงิน 10 ล้านบาทแต่เกิดปัญหาทำให้หมุนเงินไม่ทันจากนั้นย้ายลูกสาวออกจากโรงเรียนอ้างว่าจะย้ายครอบครัวไปทำงานที่เชียงใหม่ก่อนจะย้ายหมูยกเล้าเหมือนจะหลบหนีอะไรบางอย่างล่าสุดวันที่ 21 เมษายน 65 ทีมข่าวสอบถามนายล้วนบุญชูอายุ 69 ปีพ่อตากล่าวว่าตนยังไม่สามารถติดต่อลูกชายและลูกสะใภ้ได้ขณะที่แชทของหลานชายก็ไม่ยืนยันว่าเป็นแชทจริงหรือไม่ต้องให้ตำรวจตรวจสอบส่วนเบาะแสว่าลูกจะไปที่ไหนหากเป็นที่ท่องเที่ยวตามที่ลูกบอกคาดการณ์ว่ามีไม่กี่แห่งที่ลูกชายชอบพาหลานไปคือพัทยาแต่ตนไม่สามารถยืนยันได้ว่าลูกไปพัทยาหรือไม่ตอนนี้สิ่งที่ห่วงที่สุดคือกลัวจะประสบอุบัติเหตุหรือมีใครอุ้มไปเพราะหลานสาวคนโตกินไม่ได้นอนไม่หลับส่วนการหายไปจะเกี่ยวกับอาชีพการกู้เงิน10 ล้านบาทหรือหน้าที่การงานของลูกๆหรือไม่ตนก็ไม่รู้เพราะทราบล่าสุดคือลูกชายทำธุรกิจออนไลน์ขายต้นไม้ด่างส่วนลูกสะใภ้รับทำบัญชีเคยทำบัญชีกองทุนหมู่บ้านแต่ไม่รู้ว่าทำให้อำเภอไหนบ้างขณะที่เรื่องรถเอาที่สีขาวตนก็เพิ่งรู้ว่าลูกสะใภ้ขายไปแล้วแต่จู่ๆในวันที่ 12 เมษายน 65 นางสาวตุ๋ยลูกสาวของตนเป็นคนขับมาให้ที่บ้านบอกว่านายนิรุตฝากมาให้ลูกตามสัญญาที่บอกว่าหากสอบติดมหาวิทยาลัยจะซื้อรถให้อย่างไรก็ตามตนยืนยันว่าการหายตัวไปของลูกชายและครอบครัวไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับใครหรือคนในครอบครัวท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ